รีวิว realme 13 Plus 5G และ realme 13 5G 2 รุ่นนี้เป็น Number Series จากทาง realme ที่ไม่ได้มีดีแค่การถ่ายภาพ จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเตยอยากพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกันกับ 2 รุ่นนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ realme 13 Plus 5G และ realme 13 5G นั่นเองค่ะ 2 รุ่นนี้นะคะเป็น Number Series จากทาง realme ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของ Number Series นะคะจะเน้นในด้านของการถ่ายภาพ แต่ว่ารอบนี้นะคะด้วยความที่ realme เนี่ยอยากขยับนะคะในส่วนของ Position เนี่ยใน Number Series ให้มีความ Advanced มากยิ่งขึ้น สามารถรองรับการเล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทำให้ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่การถ่ายภาพเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าการเล่นเกมเนี่ยก็เรียกได้ว่าโหดใช้ย่อยเลย แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เล่นเกมได้ระดับไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่ในส่วนของชิปเซ็ตแล้วก็การใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของชิปเซ็ตและการใช้งานนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยให้มาแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นในด้านของการใช้งานก็แตกต่างกันด้วยนะคะ ขอเริ่มกันที่ตัวที่เราให้ความสนใจแล้วก็น่าสนใจมากๆ อย่างตัวของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะชิปเซ็ตของเขาเนี่ยจะได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity 7300 Energy นะคะหรือว่า 7300E นั่นเอง มาในขนาดความจุนะคะแรม 12 กิก ROM มีให้เลือก 2 ขนาดคือ 256 กิกและ 512 กิกนะคะ ส่วนตัวเตยนะ เตยมองว่าตัวนี้น่าสนใจ ถามว่าน่าสนใจตรงไหนหนึ่งเลยนะคะ ก็คือตัวชิปเซตเนี่ย 7300E นะคะ เป็นชิปเซตขนาด 4 นาโนเมตรทำให้ในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่านะคะทำให้เครื่องเนี่ยเร็วแรงแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งชิปเซตตัวนี้นะคะ เมื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับรุ่นก่อนเนี่ย ตัวของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมถึง 30 เท่าเลยทีเดียว ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวขนาดความจุแรม 12 กิกเนี่ยก็ไม่ได้สามารถใช้งานได้เพียงแค่ขนาดแรม 12 กิกนะคะ เพราะว่าตัวของรุ่นนี้นะคะเขามาด้วยกันกับฟีเจอร์นะคะ ในการใช้งานแรมที่เป็นตัวของ Dynamic RAM มาให้เราได้ใช้งานกันด้วย ซึ่งสามารถเพิ่มขนาดแรมเสมือนนะคะ ให้กับตัวเครื่องเนี่ยได้สูงสุดอีกถึง 14 กิกด้วยกัน นั่นเท่ากับว่าในตัวของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้นะคะ จะมีขนาดแรมให้เราได้ใช้งานกันเนี่ยสูงสุดถึง 26 กิกเลยทีเดียวค่ะ รวมกับการที่ให้ขนาดความจุนะคะของขนาดรอมมาให้เราใช้งานกันแบบจุกๆ ตั้งแต่ 256 กิก หรือว่าใครนะคะต้องการเล่นเกมหนักๆ หรือว่าเก็บความทรงจำบันทึกรูปภาพวิดีโอเยอะๆนะคะ ก็สามารถเลือกเป็น 512 กิกได้ค่ะ ส่วนขนาดแรมเนี่ยเป็นรูปแบบของ UFS 3.1 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานกันได้แบบสบายใจเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ ส่วนตัวของรุ่นเล็กนะคะ อย่างตัวของ realme 13 5G นะคะ ตัวนี้เนี่ยในด้านของการใช้งานนะคะชิปเซตของเขาจะได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity 300 5G ค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะว่ารองรับการใช้งาน 5G ได้ ส่วนในด้านของขนาดความจุมีให้เลือกใช้เพียงแค่ขนาดเดียวนะคะ ก็คือขนาดแรม 12 กิก ROM มีให้เลือกเพียงแค่ 256 กิกเท่านั้น และแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กแต่ก็ยังมี Dynamic RAM มาให้ใช้งานค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม Dynamic RAM ได้สูงสุดอีกถึง 8 กิกด้วยกัน ซึ่งเท่ากับว่ารุ่นนี้นะคะมีขนาดแรมให้เราได้ใช้งานกันเนี่ยสูงสุดถึง 20 กิกเลยทีเดียวค่ะ ในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงนะเน้นการใช้งานทั่วไป การเล่นเกมนะคะ ที่อยู่ในระดับเกมมาตรฐานนะคะ เล่นได้แทบทุกเกม แล้วก็สามารถเล่นได้แบบลื่นไหลด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ต้องการเน้นการเล่นเกมใช้กราฟิกเยอะๆหน่อย หรือว่าต้องการการเล่นเกมนะคะ ที่มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นเนี่ยเตยว่านะคะตัวของ 13 Plus ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีกว่าค่ะ ซึ่งความประทับใจนะคะในการเล่นเกมเนี่ยสำหรับตัวของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยหลักๆ คือเขารองรับในด้านของการใช้งานการเล่นเกมที่ frame rate สูง 90 เฟรมได้แบบลื่นไหล แล้วก็ตอบโจทย์ในด้านของการเล่นเกมนะคะ frame rate สูงได้หลากหลายมากๆ ตรงใจกับสายเล่นเกมหลายๆ คนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty นะคะ PUBG นะคะ Free Fire หรือว่าจะเป็น Mobile Legends นะคะ รวมถึงเกมอื่นๆเนี่ยที่สามารถรองรับนะคะ การเล่น 90 เฟรมได้เนี่ย ในส่วนของการใช้งานนะคะบน realme 13 Plus 5G เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีลื่นไหล แล้วก็ใช้งานเต็ม frame rate ได้แบบสนุกเลยทีเดียวนะคะ เตยเนี่ยได้ลองเล่นหลักๆ เลยนะที่ใช้งาน 90 เฟรมก็คือในส่วนของ PUBG นะคะ ตัวนี้เนี่ยในด้านของการใช้งานนะคะ สามารถใช้ frame rate สูงได้ก็จริง แต่ว่ากราฟิกมันจะเป็นกราฟิกระดับแบบสมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของการเล่นเกมอ่ะหลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอ frame rate สูงแต่ว่ากราฟิกสมดุลเนี่ยภาพมันจะออกมาดูดีไหมสวยไหมนะคะ แต่บอกเลยว่า realme 13 Plus รุ่นนี้เนี่ยแก้ point ในเรื่องของกราฟิกนะคะใน PUBG ได้ดีมากๆ กราฟิกที่ได้นะคะมีความ smooth ไม่แตกนะคะ แล้วก็ลื่นไหลดีมากๆเลย รวมทั้งพอ frame rate เล่น frame rate สูงได้นะคะทำให้การเล่นเกมเนี่ยนิ่งดีมากๆเลยนะคะ ก็ส่วนตัวนะคะชอบมากๆเลย ส่วนในด้านของการเล่นเกมที่เป็นเกมทั่วไปนะคะอย่าง ROV อย่างนี้นะคะ ก็สามารถรองรับการเล่นได้ลื่นๆ frame rate ก็ 60 เฟรมนิ่งๆเลยนะสำหรับในรุ่นนี้แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากเล่นเกมกราฟิกหนักๆอย่าง Genshin Impact นะคะ ตัวของ realme 13 Plus 5G ก็ยังคงสามารถเล่นได้อยู่ แต่ว่าการปรับกราฟิกเนี่ยอาจจะอยู่ได้อยู่ที่ระดับกลางๆนะคะ ส่วน frame rate เนี่ยอยู่ได้สักประมาณ 30 เฟรม 45 เฟรมเนี่ยถือว่ากำลังดีเล่นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจุดเด่นหลักๆ ในด้านของการเล่นเกมเนี่ยส่วนตัวเตยขอยกให้กับตัวของ realme 13 Plus 5G เลยนะคะ และในด้านของตัว realme 13 นะคะ 5G ตัวนี้เนี่ยถามว่าเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง รองรับการเล่นเกมนะคะ ที่ในส่วนของ frame rate 60 เฟรมเนี่ยได้ทุกเกมแบบนิ่งๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เกมระดับเริ่มต้น ไปจนถึงเกมระดับกลางต่างๆนะคะ ก็ยังคงสามารถเล่นได้ลื่นๆอยู่ แต่ถ้าหากว่าเป็นเกมกราฟิกสูงๆหน่อยหรือว่าต้องการเล่น frame rate สูงๆเนี่ย เครื่องนี้นะคะก็จะสามารถรองรับการเล่นได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้รองรับในด้านของกราฟิกที่สูงมากนักค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ตอนที่เตยใช้งานในด้านของการเล่น Genshin Impact เนี่ย ก็ถือว่าสามารถเล่นได้แต่ว่าต้องปรับนะคะ ในส่วนของทั้ง frame rate แล้วก็ทั้งในตัวของกราฟิกแบบต่ำสุดนะคะ ถึงจะสามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเทียบกันนะ ใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ย เตยว่ายังไง realme 13 Plus 5G ตอบโจทย์ได้ดีกว่าค่ะ จากทั้งหมดที่เล่ามานะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆคงจะคิดกันว่าเนี่ยเรื่องของการเล่นเกมมันหมดแล้วใช่ไหมสำหรับ realme 13 Series วันนี้นะคะ บอกเลยว่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทาง realme กำลังจะอัปเกรดนะคะ ตัวของ realme Number Series เนี่ยให้ได้อีกหนึ่งขั้นในการเล่นเกมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของฟีเจอร์ game mode นะคะเขาจะมีในส่วนของโหมดเกมที่เป็นรูปแบบของ GT มาให้เราได้ใช้งานกันใน 2 รุ่นนี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะการปรับแต่งภายในนะคะก็จะได้ในสเปคเดียวกันกับในรุ่นของ GT ที่เป็นรูปแบบนะคะมือถือเรือธงฝั่งของการเล่นเกมของทาง realme ไปแบบเต็มๆเลย ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะในส่วนของ realme Number Series ที่ได้การอัปเกรดนะคะ ส่วนของ game mode เนี่ยที่เป็นรูปแบบ GT ไปให้เราใช้งานกันค่ะ และสำหรับในด้านของการเล่นเกมนะคะ ได้สเปคการปรับแต่งภายในแบบนี้เนี่ยจุกๆหนักๆแบบนี้แล้วเนี่ยและหลายคนน่าจะเริ่มกังวลแล้วแหละว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ย realme 13 Series ทั้งตัวของ 13 Plus และตัวของ 13 5G นะคะ 2 รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของความร้อนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากว่าพูดถึงนะคะ มือถือของทางฝั่งจีนหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยทั้งในส่วนของการชาร์จนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การเล่นเกมนะ ก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเกิดความร้อนได้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งรอบนี้นะคะทาง realme เนี่ยเขาก็ได้ใส่นะคะ ตัวของการระบายความร้อนที่เป็นรูปแบบนะคะของ Stainless Steel Vapor Cooling มาให้เราได้ใช้งานใน 2 รุ่นนี้ด้วยทำให้ในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีมากกว่าเดิมมากๆนะคะเตยได้ลอง test ในการเล่นเกมของทั้ง 2 ตัวนี้นะ เล่นในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ไม่ได้เป็นห้องแอร์เนี่ยสักประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยตัวเครื่องก็แทบไม่ได้ร้อนขึ้นมาเลยนะ ส่วนในเรื่องของการชาร์จเนี่ยเวลาชาร์จไม่เห็นในเรื่องของความอุ่นๆร้อนๆหรือว่าอุณหภูมิเปลี่ยนจากตัวเครื่องให้เห็นเลยนะคะ ถือว่าทำได้ดีมาก ในส่วนนี้เนี่ยถือว่าต้องชื่นชม realme เลยนะว่า ในตัวของทั้ง 13 Plus นะคะแล้วก็ 13 5G เนี่ยรอบนี้ทำในเรื่องของการระบายความร้อนมาได้ดีมากๆจริง ๆ ค่ะ ในส่วนของการเล่นเกมก็เรียกได้ว่าหอมปากหอมคอนะคะ แล้วก็จัดหนักจัดเต็มเหมาะสำหรับสาย gaming ที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่ครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนว่าพอเป็น realme เนี่ยมาในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ง่ายอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่า ทั้ง 2 รุ่นนะคะ เป็นรุ่นที่รองรับ 5G ได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 13 Plus 5G หรือว่า 13 5G นะคะ แต่ว่าในด้านของการรองรับการเชื่อมต่อที่เป็น Wi-Fi และ Bluetooth ทั้ง 2 รุ่นนี้จะให้มาไม่เท่ากันนะคะ ในส่วนของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้เนี่ยจะรองรับการใช้งาน Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 6 ส่วน Bluetooth เนี่ยจะรองรับอยู่ที่ Bluetooth 5.4 นะคะ ในขณะที่ตัวของ realme 13 5G นะคะจะรองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 ส่วน Bluetooth เนี่ยรองรับได้อยู่ที่ Bluetooth 5.3 ค่ะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงฟีเจอร์การใช้งานนะคะ ตัวของ realme 13 Plus 5G เนี่ยเขาก็มาพร้อมกันกับฟีเจอร์การใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนะคะการใช้งานในพื้นที่อับสัญญาณหรือว่า free call นะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่สามารถให้เรานะสามารถโทรออกได้ในภาวะฉุกเฉิน ในที่ที่เราอับสัญญาณหรือไม่มีสัญญาณนั่นเองค่ะ ก็สามารถให้เรานะคะ มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นในภาวะฉุกเฉินได้ กับอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการใช้งาน AI นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าปี 2024 นี้นะคะ โทรศัพท์มือถือทุกรุ่นเนี่ยต้องรองรับการใช้งาน AI ได้ ตัวของ Realme นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รองรับการใช้งาน AI ได้ค่ะ โดยที่ realme 13 นะคะเขาก็มี AI มาให้ใช้งานเหมือนกัน ตัวแรกเลยนะคะก็คือ AI Clear Voice นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการที่เขานะคะจะจับนะคะเสียงที่เป็นเสียงของมนุษย์หรือว่าเสียงของเรานะคะ ในขณะที่สนทนาอยู่ ถ้าหากว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆนะคะ เขาก็จะมีการปรับเสียงของเราเนี่ยให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการสนทนาภายนอกอาคารหรือว่าพื้นที่ด้านนอกที่มีเสียงดังๆเนี่ยให้การสนทนาราบรื่นได้ดีมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือในส่วนของ AI Smart Loop ค่ะ ปกตินะคะ เวลาที่เราจะแชร์ข้อมูลนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันหนึ่งไปแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะจำเป็นจะต้องกดคัดลอกนะคะ เปลี่ยนแอป แล้วก็ค่อยไปวางนะคะ ในอีกแอปหนึ่งเพื่อที่จะส่งใช่ไหมคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยสมมุตินะคะว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะแชร์รูปจากทาง IG นะคะ ไปสู่การใช้งานนะส่งให้เพื่อนนะคะทาง Messenger เนี่ยเพียงแค่เรากดนะคะ รูปภาพค้างเอาไว้นะคะ และให้เราเนี่ยทำการนะคะกด loop นะคะในส่วนของแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อยๆ ซึ่งเดี๋ยว AI จะทำการจับแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อยๆ มาให้เองนะคะ แล้วก็สามารถส่งให้เพื่อนๆของเราเนี่ยได้แบบที่ไม่จำเป็นจะต้องนำมา Copy เข้าเครื่องแล้วก็ค่อยไปส่งให้เพื่อนเลย ก็ช่วย shortcut นะคะ แล้วก็ช่วยให้การทำงานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการใช้โทรศัพท์ที่สนุกมากขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะใน realme 13 Series ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ หนีไม่พ้นเลยในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ควบคู่ไปกับการใช้งานประสิทธิภาพของตัวเครื่องที่ดีแบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ที่ให้มาอึดๆ ชาร์จไวๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จำเป็นมากๆนะคะ ในโทรศัพท์มือถือสมัยนี้ เพราะฉะนั้นนะคะในตัวของ realme 13 Plus 5G และ realme 13 5G 2 รุ่นนี้เนี่ยยังคงให้ปริมาณแบตเตอรี่มาแบบมาตรฐานนะคะ ก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือตัวของ realme 13 Plus 5G เนี่ยให้ในเรื่องของการชาร์จไวมาโดดเด่นกว่า คือรองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 80 วัตต์ด้วยกันเลย ในขณะที่ตัวของ realme 13 นะคะ 5G ตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 45 วัตต์ค่ะ ตอนที่ได้ลอง test ชาร์จนะคะเตยประทับใจตัวของ realme 13 Plus 5G มากๆนะ เพราะว่าพอลอง test ชาร์จออกมานะคะ สรุปว่าในการใช้งานในการชาร์จเนี่ยจาก 1% นะคะขึ้นมาถึง 100% เนี่ยใช้เวลานะคะให้ชาร์จจนเต็มเนี่ยเพียงแค่ 40 นาทีนิดๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะคะใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงเนี่ยก็มีแบตเตอรี่เต็ม 5,000 มิลลิแอมป์เต็ม 100% ไว้ใช้งานได้ตลอดยาวๆทั้งวันแล้วค่ะ ถือว่าทำออกมาได้ดีน่าประทับใจมากๆ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่หลายๆ คนน่าจะให้ความสนใจแล้วก็เป็นตัวตัดสินสำหรับใครหลายๆ คนในด้านของการใช้งานเลยก็คือในเรื่องของหน้าจอนั่นเองค่ะสำหรับตัวของ realme 13 Plus 5G นะคะตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาจะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ AMOLED นะคะให้ขนาดมาอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นขนาดมาตรฐานสำหรับในการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในด้านของการเล่นเกมหรือว่าการ entertainment ก็เรียกได้ว่าเป็นขนาดที่เหมาะมือนะคะไซส์กำลังพอดีตา เต็มตานะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือด้วยความได้หน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED เนี่ยสีสันมันจะคมมากๆนะคะแล้วก็หน้าจอเนี่ยสวยสดใสมากๆเลยทีเดียวค่ะความละเอียดและความคมชัดของหน้าจอในรุ่นนี้นะคะให้มาอยู่ที่ระดับ Full HD Plus ตอบโจทย์การใช้งานการ entertainment และการดูหนังได้อย่างดีเลยใครที่เป็นสาย entertainment ดูหนังฟังเพลงดูสตรีมมิ่งนะคะเตยมองว่ารูปแบบของหน้าจอนะคะที่เป็นหน้าจอ AMOLED โดยเฉพาะนะคะในตัวของ realme 13 Plus รุ่นนี้เนี่ยน่าจะถูกใจกันเป็นพิเศษเลยค่ะส่วนในด้านของการรองรับนะคะในส่วนของสีสันนั้นตัวนี้เนี่ยเขาให้รองรับการใช้งานขอบเขตสี P3 พร้อมทั้งนะคะยังรองรับการใช้งาน Support Pro XDR Display ได้ด้วยนะคะความสว่างสูงสุดของรุ่นนี้ที่สามารถทำได้นะคะก็คือรองรับความสว่างได้อยู่ที่ 2,000 นิตเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายใช้งานกลางแจ้งใช้งานนอกอาคารเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่ารุ่น realme 13 Plus 5G ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้แบบสุดๆค่ะส่วนในตัวของ realme 13 5G นะคะตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาจะได้เป็นหน้าจอ LCD นะคะแต่ว่าจุดเด่นของเขาแล้วก็จุดแข็งเลยก็คือให้ขนาดหน้าจอนะคะมาอยู่ที่ 6.72 นิ้วหน้าจอจะมีความใหญ่เต็มตาชัดเจนมากกว่านะคะส่วนในเรื่องของความละเอียดของหน้าจอเนี่ยก็ยังคงให้ความละเอียดของหน้าจอระดับ Full HD Plus เหมือนกันกับรุ่นของ 13 Plus เลยส่วนในด้านของอัตรา refresh rate อันนี้เตยลืมบอกไปว่าทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยให้อัตรา refresh rate สูงสุดนะคะมาที่ 120 Hz เหมือนกันทั้ง2รุ่นนะคะแต่ว่าในตัวของ realme 13 นะคะ 5G ตัวนี้เนี่ยเขานะคะจะรองรับในส่วนของการใช้งานนะคะของหน้าจอที่จะรองรับเป็น Eye Comfort นะคะแล้วก็รองรับในส่วนของ Dark Mode ในการใช้งานได้ค่ะซึ่งจะทำให้การใช้งานนะคะในส่วนของหน้าจอใน realme 13 เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของสีสันที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะตัวของหน้าจอเวลาที่เรามองนานๆเนี่ยก็จะรู้สึกสบายตานะคะไม่ปวดตานั่นเองก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นในด้านของหน้าจอในตัวของ realme 13 ค่ะโดยส่วนตัวนะเตยมองว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะคะเน้นในเรื่องของการ entertainment ในระดับทั่วไปเล่นเกมก็เล่นเกมอยู่ในระดับทั่วไปนะคะพร้อมทั้งในเรื่องของการใช้งานเน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยสเปคของ realme 13 นะคะ 5G ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะ ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัวกล้องกันนะคะ ในการปิดท้ายเนี่ยเตยอยากจะให้ทุกคนแวบนะคะ มาดูในส่วนของการดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ รอบนี้นะคะ การวางดีไซน์ด้านหลังนะคะ ส่วนของฝาหลังเนี่ยทั้ง2รุ่นนี้จะมีความใกล้เคียงกันนะคะ ดูในส่วนของด้านหลังเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกนะคะ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าหลักๆนะคะ ตัวของโมดูลกล้องจะเป็นรูปทรงกลมตรงกลางเหมือนกัน แต่ว่า detail ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็แตกต่างกันค่ะ รวมถึงในเรื่องของการนะคะ ใช้ตัวฝาหลังนะคะ ลักษณะของฝาหลังก็จะมีความต่างกันเล็กน้อย โดยที่ตัวของ realme 13 5G นะคะ รุ่นเล็กเนี่ยเขาจะใช้นะคะ การดีไซน์ที่เป็นรูปแบบของขอบเหลี่ยม เน้นความบางเบานะคะ โดยที่จะเป็นขอบเหลี่ยมแบบตัดกับตัวฝาหลังไปเลยนะคะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยจะมีความแข็งๆนะคะ จะให้ความรู้สึกที่ดูแข็งแรงทนทานมั่นคงนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของตัวโมดูลกล้องนะคะ รอบๆของโมดูลกล้องเนี่ยเขาจะใช้เป็นโลหะนะคะ ที่เป็นโลหะขัดเงาเลย แล้วก็จะใช้ detail นะคะของตัวกล้องนะคะ โดยที่เป็นตัวของกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลเนี่ย เป็นตัวของเทคที่อยู่ตรงกลางโมดูลกล้องแบบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนในตัวของ realme 13 Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยการดีไซน์นะคะจะเป็นขอบเหลี่ยมนะคะ ที่เน้นความบางเบาเหมือนกัน แต่ว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยจะให้ดูถึงความพลิ้วไหวมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวของฝาหลังของเขาเนี่ยจะมีความตัดเป็นขอบโค้งนะคะทำให้ดูมีความ luxury มากยิ่งขึ้น สัมผัสน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวของโมดูลกล้องถึงแม้ว่าจะเป็นรูปทรงกลมเหมือนกันนะคะ รอบๆโมดูลใช้เป็นรูปแบบของโลหะขัดเงาเหมือนกัน แต่ว่า detail นะคะในส่วนของเทคที่เป็นการบ่งบอกว่าตัวกล้องหลักนะคะ เป็นรูปแบบไหนนะคะ เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลรูปแบบไหนเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ไว้ในตรงกลางของโมดูลกล้องแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะมาฝังนะคะอยู่บนโลหะเนี่ยรอบๆตัวของโมดูลกล้องแบบนี้นั่นเองทำให้การดีไซน์ของเขาเนี่ยดูมีความ luxury มากกว่านะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากกว่านั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่เน้นในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยเตยมองว่านะคะถึงแม้ว่าดีไซน์จะมีความคล้ายคลึงกันนะ แต่ว่าตัวของ realme 13 Plus อะถือว่าดีไซน์ออกมาเนี่ยดูมีความใส่ใจนะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากกว่านั่นเองค่ะ ส่วนการดีไซน์นะคะ ในส่วนของฝาหลังเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่ามีความโดดเด่นมากๆ แล้วก็แปลกตามากๆ รอบนี้นะคะ realme เนี่ยเขาให้ในชื่อของการดีไซน์ว่าเป็นรูปแบบของ Victory Speed Design นั่นเองค่ะ แนวคิดของเขาก็คือในส่วนของชัยชนะนะคะ ที่เป็นการแข่งรถนั่นเองใครที่เป็นสายแข่งรถเนี่ยน่าจะรู้สึกได้นะคะ ว่ามีกลิ่นอายในส่วนของการแข่งรถเข้ามาด้วย เพราะว่าอะไรในส่วนของดีไซน์ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เห็นเป็น curve ด้านล่างแบบนี้เนี่ยตัวนี้นะคะชื่อว่า Speedy Curve ค่ะ เป็นเหมือนกับว่าเส้นชัยนะคะในการแข่งรถนั่นเอง ให้ feeling นะคะที่ดูมีความมีมิตินะคะ แล้วก็ดูหรูหราด้วยนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบการดีไซน์แบบนี้ก็สามารถไปจัดแล้วก็หาซื้อตัวของ realme 13 Series ทั้ง 2 รุ่นนี้ไปใช้งานกันได้เลยนะคะ และจุดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ของทั้ง 2 รุ่นนี้อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของงานประกอบที่งานประกอบดีมากๆค่ะ ตัวของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้เนี่ยเขารองรับการป้องกันน้ำและฝุ่นนะคะ ระดับ IP65 ด้วย แถมนะคะตัวของ realme 13 5G นะคะก็รองรับการใช้งานนะคะที่ป้องกันน้ำและฝุ่นเนี่ยระดับ IP64 เลยทีเดียวค่ะ และทั้ง 2 รุ่นนี้มีหนึ่งอย่างที่เหมือนกัน แล้วก็ตอบโจทย์ในด้านของการใช้งานได้ดีเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของลำโพง เพราะว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงเป็น 2 รุ่นที่ให้ลำโพงคู่สตูดิโอมาให้เราได้ใช้งานกันด้วยค่ะ ส่วนรอบๆตัวเครื่องนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยในส่วนของการวางตำแหน่งต่างๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เตยประทับใจนะคะ ในด้านของการใช้งานการดีไซน์ของ realme 13 รอบนี้ก็คือทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยยังคงในส่วนของแจ็ค 3.5 นะคะ หรือว่าช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลมาให้เราได้ใช้งานกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ ในส่วนของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้นะคะ ช่อง 3.5 มิลเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนนะคะส่วนถ้าหากว่าเป็นตัวของ realme 13 5G นะคะ ช่องหูฟัง 3.5 มิลเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างนั่นเองค่ะ เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่ realme เนี่ยทำมาได้ดีเสมออยู่แล้วนะคะ ในตัวของ Number Series ก็คือในเรื่องของตัวกล้องและการถ่ายภาพนั่นเองค่ะ realme ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ ได้จำนวนตัวกล้องมา 2 ตัวในกล้องหลังเหมือนกันนะคะ ตัวของกล้องใน realme 13 Plus 5G ตัวนี้เนี่ยจะให้เป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นมาให้นะคะ แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือจะได้ตัวของเซ็นเซอร์นะคะ ที่เป็นตัวของ Sony LYT 600 ไปใช้งานนะคะ อันนี้คือจุดเด่นของ realme 13 Plus 5G เลย ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็นกล้องโมโนความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวของ realme 13 5G ตัวนี้เนี่ยก็ให้กล้องหลังมา 2 ตัวเหมือนกัน เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี OIS มาให้เหมือนกันด้วย พร้อมกันกับมีกล้องโมโนความละเอียด 2 ล้านพิกเซลมาให้เหมือนกัน ตัวกล้องหน้าก็ 16 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวของ realme 13 5G ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวของ Sony มาให้นะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวของเซ็นเซอร์จากทาง Samsung นั่นเองค่ะ ซึ่งฟีเจอร์ในการถ่ายภาพนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้ให้ฟีเจอร์ต่างๆ มาให้เราได้ใช้งานเหมือนกันเลย รวมถึงโหมดต่างๆ ที่มีมาให้ในการถ่ายภาพก็มีมาให้เหมือนกันใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ การถ่ายภาพทั่วไปนะคะ สามารถซูม 2 เท่าได้นะคะ แล้วก็สามารถซูมดิจิตอลเนี่ยได้ 20 เท่านะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานก็ยังสามารถเพิ่ม Beauty ได้ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มโดยภาพรวมในกล้องหลังนะคะ พร้อมทั้งยังสามารถใช้งานการปรับเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ หรือว่าจะใช้งานการถ่ายภาพนะคะ ในขณะเคลื่อนไหวเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนในโหมดของการถ่ายภาพบุคคลนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับนะคะ ในส่วนของการเพิ่ม Beauty ใส่ฟิลเตอร์ได้เหมือนกันนะคะ คูณได้ 2 เท่านะคะ ในด้านของการซูม และในด้านของการปรับนะคะ ตัวของ bokeh หรือว่าปรับชัดเบลอฉากหลังเนี่ยรุ่นนี้สามารถรองรับการปรับค่า f นะคะ ได้ตั้งแต่ f 1.4 ไปจนถึง f 16 เลยค่ะ ซึ่งนะคะในส่วนของการใช้งานเนี่ยในกล้องหน้านะคะ จะแตกต่างกับตัวกล้องหลังตรงที่ไม่ได้สามารถปรับระยะได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยกล้องหน้ากับกล้องหลังฟีเจอร์ต่างๆ คล้ายคลึงกันค่ะ อย่างในโหมดของการถ่ายภาพบุคคลนะคะ ก็สามารถปรับชัดเบลอนะคะ ในส่วนของฉากหลังในกล้องหน้าเนี่ยได้เท่ากันกับกล้องหลังที่ตั้งแต่ f 1.4 ไปถึง f 16 เหมือนกันด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงคุณภาพงานถ่ายภาพที่ได้ออกมานะคะ ในส่วนของการถ่ายภาพในโหมดทั่วไป ในตัวของ realme 13 Plus นะคะกับตัวของ realme 13 เนี่ยถ้าหากว่าเทียบกันแล้วเนี่ยส่วนตัวเตยจะชอบในส่วนของการถ่ายภาพที่ได้จากตัวของ realme 13 Plus มากกว่า เพราะว่าเขาจะให้ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะที่เวลาที่เราถ่ายเนี่ยในที่ที่มีแสงน้อยเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของความคมชัดที่ดีกว่านะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากกว่า รวมถึงในด้านของการปรับ Beauty นะคะในโหมดของการถ่ายภาพบุคคล ก็สามารถปรับได้เนียนตาดีมากกว่าค่ะในด้านของการถ่ายนะคะ การให้การชัดเบลอฉากหลังเนี่ยในรุ่นของ realme 13 Plus ถือว่าทำออกมาได้เนียนตาดีเลยนะคะ อาจจะจำเป็นนะคะที่จะต้องปรับนะคะความชัดเบลอพื้นหลังหรือปรับค่า F เนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์ในการถ่ายบ้าง แต่ว่าโดยภาพรวมนะคะก็ถือว่าทำมาได้ดีสมราคาค่ะ ส่วนการใช้งานนะคะในการถ่ายภาพเนี่ยคุณภาพงานถ่ายภาพที่ได้จาก realme 13 5G ส่วนตัวเตยเนี่ยมองว่าสามารถที่จะถ่ายนะคะในชีวิตประจำวันทั่วไปได้ ในโหมดการใช้งานทั่วไปเนี่ยยังคงเก็บรายละเอียดของภาพได้ดีนะคะ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องหาในเรื่องของจังหวะในการถ่ายภาพนะคะ วัดมุมแสงดีๆหน่อย เพราะบางทีเนี่ยถ้าหากว่าเราถ่ายภาพย้อนแสงเกินไปก็อาจจะเกิดนะคะ ในส่วนของหน้ามืด หรือว่านะคะ เวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยอาจจะเกิดการโอเวอร์ได้บ้างเล็กน้อยค่ะ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าทำมาได้ดีนะคะ ส่วนในด้านของการถ่ายภาพในโหมด Portrait นะคะทำการคัดเบลอฉากหลังได้ดีมากๆ เก็บลายผมได้ดีนะคะ ในส่วนของการทำคัดเบลอฉากหลังนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเตยมองว่าคุณภาพในการใช้งานเนี่ยในตัวของ realme 13 กับตัวของ realme 13 Plus อะทำมาได้ใกล้เคียงกันมากๆนะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะ แต่ส่วนตัวเตยเนี่ยเตยมองว่านะคะ ในราคานี้เนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของวิดีโอนั่นเองค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของคุณภาพในการถ่ายที่แตกต่างกันนะคะ ตัวของ realme 13 Plus 5G เนี่ยจะรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ 4K 30 เฟรมค่ะ ในขณะที่ตัวของ realme 13 5G ตัวนี้จะรองรับการถ่ายได้อยู่ที่ 2K 30 เฟรม เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของคุณภาพงานถ่ายภาพถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ถ้าหากว่าใครเป็นสายคอนเทนต์นะคะ แนะนำเลยว่าตัวของ 13 Plus จะตอบโจทย์ได้มากกว่า เพราะนอกจากจะให้ OIS กันสั่นมาให้ในกล้องหลักแล้วเนี่ย ตัวนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอนะคะ โดยการเพิ่ม EIS กันสั่นภายในวิดีโอนะคะ ในการถ่ายเนี่ยได้เลยด้วย ในขณะที่ตัวของ realme 13 5G นะคะ ไม่สามารถที่จะเพิ่ม EIS ให้ได้นั่นเองนะคะ ส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยให้ความละเอียดที่เท่ากันนะคะ ก็คือถ่ายได้อยู่ที่ Full HD 30 เฟรมในกล้องหน้าเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ คุณภาพงานถ่ายวิดีโอที่ได้นะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยในกล้องหลังเนี่ยแน่นอนว่าตัวของ realme 13 Plus เนี่ยทำได้ดีมากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามีทั้ง OIS แล้วก็ EIS ให้ใช้งานนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้ถ้าหากว่าเปรียบเทียบในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าด้วยนะคะ ตัวของ realme 13 Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้วิดีโอกล้องหน้านะคะ ที่มีความคมมากกว่านะคะ เก็บรายละเอียดได้ดีมากกว่าตัวของ realme 13 5G เล็กน้อยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูวิดีโอเปรียบเทียบกันของทั้ง 2 รุ่นนี้ที่เตยถ่ายมาให้กับทุกคนได้ดูกันได้เลยนะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าตัวของ realme 13 5G เนี่ยการใช้งานในชีวิตประจำวันก็ถือว่าเพียงพอค่ะ แต่ถ้าหากว่าต้องการความคมชัดที่มากขึ้น 13 Plus 5G ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่าค่ะ ในส่วนของราคานะคะ realme 13 Series 5G รอบนี้นะคะสำหรับตัวของราคา realme 13 5G มาในขนาดความจุนะคะ RAM 12 GB ROM 256 GB เนี่ยราคาเริ่มต้นนะคะเพียงแค่ 8,999 บาทเท่านั้น ส่วนราคาของ realme 13 Plus 5G นะคะ มีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกัน เริ่มต้นกันที่ขนาดความจุ RAM 12 GB ROM 256 GB ราคานะคะอยู่ที่ 11,999 บาทค่ะ ส่วนตัวของ realme 13 Plus 5G นะคะ ในขนาดความจุ RAM 12 GB ROM 512 GB เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 13,999 บาทค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ Pre-order นะคะ ผ่านช่องทางจัดจำหน่ายทั่วประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 17 นะคะ ถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2567 นี้ รับฟรีนะคะ ของแถมสุดพิเศษเยอะแยะมากๆเลย รวมมูลค่าเนี่ยมากกว่า 1497 บาท รายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้ทางนะคะ Realme Thailand ได้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันบ้างดีกว่าว่าตัวของ realme 13 Plus 5G และ realme 13 5G 2 รุ่นนี้เนี่ย ทั้ง 2 รุ่นมีจุดเด่นตรงไหนบ้างและเหมาะสมกับใครนะคะ ส่วนในตัวของ realme 13 Plus 5G นะคะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับจุดเด่นในรุ่นนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของตัวชิปเซตที่ได้ชิปเซตคุณภาพสูงนะคะ อย่างตัวของ MediaTek Dimensity 7300E ไปใช้งาน รองรับการชาร์จไวที่สูงถึง 80 วัตต์นะคะ ใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว หรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกันกับฟีเจอร์ทั้ง AI รวมทั้งนะคะฟีเจอร์ในด้านของการใช้งานในด้านของการเล่นเกมอย่างโหมด GT มาให้เราได้ใช้งานกันด้วย และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับสิ่งที่น่าสนใจในตัวของ realme 13 Plus 5G ก็คือในเรื่องของหน้าจอ ที่ให้ทั้งหน้าจอนะคะ ที่สดใสอย่างหน้าจอ OLED นะคะ หรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งาน refresh rate ที่สูง รวมทั้งนะคะตัวของหน้าจอเนี่ยเขาก็ยังรองรับการใช้งานนะคะ refresh rate ที่สูงถึง 120 Hz เป็นรูปแบบ e-sport ด้วย ส่วนตัวเตยมองว่าตัวของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้นะคะ จะเหมาะกับเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่ต้องการเล่นเกมในรูปแบบที่มีความ advance มากยิ่งขึ้น ต้องการโทรศัพท์มือถือที่เล่นเกมได้แบบยาวนานโดยที่ไม่ร้อนนะคะ รวมทั้งเนี่ยใครที่เน้นการเล่นเกมแบบทั่วๆไปอยู่แล้ว ROV PUBG Free Fire นะคะเกมทั่วๆไปเนี่ยแต่ว่าต้องการการเล่นนะคะ ที่ให้frame rate ได้ดีมากยิ่งขึ้นลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเนี่ยตัวของ realme 13 Plus 5G ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ ส่วนจุดเด่นนะคะ ในตัวของ realme 13 5G รุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการใช้งานนะคะ ตัวชิปเซตที่ให้ชิปเซตคุณภาพดีนะคะ ในการใช้งานทั่วไปที่ทำให้ใช้งานได้ลื่นไหล ตอบโจทย์กับในเรื่องของความจุนะคะ ที่ให้ความจุมาสูง ตอบโจทย์การใช้งานในระยะยาวๆได้ดีค่ะ พร้อมทั้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังรองรับการชาร์จไวได้อีก 45 วัตต์ด้วยกัน ในส่วนของการใช้งานภาพรวมนะคะ เตยมองว่าตัวของ realme 13 5G ตัวเนี้ยจะเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นนะคะ การใช้งานในรูปแบบการทำงานทั่วไปในแบบครอบคลุมการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทำงานทั่วไป การใช้งานเรื่องของโซเชียลมีเดีย การ entertainment นะคะ หรือว่าการใช้งานการถ่ายภาพ ที่รองรับการใช้งานในระดับชีวิตประจำวันทั่วไปได้อย่างดีๆ เลยนะคะ ตัวของ realme 13 5G ตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีแล้วก็แฮปปี้มากๆค่ะสำหรับการใช้งานทั่วไป เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการรีวิวนะคะ realme 13 Plus 5G และ realme 13 5G 2 รุ่นนี้กับ Number Series จากทาง realme ที่รอบนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าในเรื่องของการเล่นเกมและการ Entertainment เรียกได้ว่าจัดเต็มแบบสุดๆเลยค่ะ ถูกใจกันไหมเอ่ยกับสเปคแบบนี้ราคาแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ realme ทั้ง 2 ตัวนี้ยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย